อ่าสวัสดีครับ จะมารีวิวแพทคริสต์มาสกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มทีละอย่างเนาะ อ่ะ กดตรงนี้ครับโบขวาล่าง
眠りなさい。私の愛した世界。
จะโชว์กิจกรรมทั้งหมดเลย โคตรเยอะเลย จะไล่ไปทีละอย่างแล้วกันเนาะอ่า อธิบายนี่ก่อน อันนี้คือ ตามตามวันนะครับ วันที่หนึ่งก็จะแจกห้าร้อย gem ที่สองก็เนี่ยใบ summon สองใบอะไรประมาณเนี้ย ขั้นแรกนี่แนะนำมาซ้ายล่างนะครับซ้ายมันจะมีปุ่มแชร์อยู่เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย แชร์ปุ๊บมันจะลิงก์ไปยัง Facebook ก็กด แชร์เหมือนที่เคยทำนะครับ มันก็จะให้อ่า snowflake มาเกล็ดหิมะ เดี๋ยวอธิบายร้านค้าก่อนอ่ะ snowflake ก็คือเนี่ยนะเกล็ด เขาเรียกเขาเรียกว่าเกล็ดหิมะแล้วกันเนาะอ่ะ เห็นไหมครับ ขวาล่างมันจะมีร้านค้าอยู่ ของในร้านค้าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ พวกใบ summon อ่าใบอัญเชิญศักดิ์สิทธิ์ จิ๊กเศษจิ๊กซอว์ฮีโร่ อาวุธ tier สี่สามสองหนึ่ง อ่าก็ อันนี้อะไรนะ ลูกแก้วแก้วโบราณแล้วก็เอาไว้แลก อันนี้ อ่ะกล่อง gem คิ้ว กล่องอัญมณี หีบวิญญาณ แล้วก็ของพวกอัพอ่าการเวลา อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนกุญแจ ห้าห้าเกล็ดหิมะได้หนึ่งเศษนะ เศษ มันต้องใช้ร้อยเลยนะกว่ากว่าจะแลกได้นี่โอ้ นานอะ กิจกรรมนี้แลกได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบใช่ไหม คำว่าใช้ได้นี่คืออ่า แลกได้ทั้งหมดยี่สิบชิ้นในกิจกรรมนี้นะ ยี่สิบชิ้นเท่าไหร่ต้องใช้ร้อยเกล็ดหิมะนะ อันนี้อาจอาจจะคุ้มก็ได้นะ ผมก็เล็งๆอยู่ว่าจะแลกอะไร ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเนี่ยผมว่าอันนี้น่าแลก มนต์คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อืม ใบใบ summon ไม่ เฉยๆนะไอไอเนี้ยมันมีเกลื่อนแล้วเยอะแล้วหาง่าย แต่เนี้ยมันต้องพวกผ่านหอคอยใช่ไหม อ่า แล้วมันก็แพงเลย ก็หนึ่งหนึ่งเท่าของไอเนี้ยราคาเห็นไหมอันนี้เท่าไหร่สองพันห้านี่ห้าพัน สมมาเรา เราก็ต้องเอา gem ไปแลกใช่ไหม เพื่อ summon แต่บางทีเอา gem ไปทำอย่างอื่นก็อาจจะดีกว่านะเช่นเช่นซื้อของในตลาดเนี่ย อืม อ่ะมีสำหรับผมที่เล็งไว้นะมีนี้ส่วนตัวนะมีมวกัมพี อ่าอันนี้ข้ามนี้อันนี้เริ่มมีเยอะแล้ว อันนี้ก็เอา อะไรนะแต้มกิวเนาะไปแลกได้ อ่าเนี่ยอ่ะมีสองอันเนี่ยอ่ะเสกเสกกุญแจเนี่ยที่ผมอยากได้นะเพราะ ผมจะเอา เสกกุญแจสะสมเอาไว้เปิด ตัวละครอ่ะ อาจจะงงว่าเสกกุญแจไว้ทำไมมันระบบมันใหม่เนาะ เสกกุญแจเอาไว้ปลด
私がここにいるのには
ตรงนี้ กงล้อเวลาใช่ไหม
必ず理由があるはずです。
แล้วสมบัติ เห็นไหมมันต้องใช้กุญแจ อันนี้ไม่ใช่เสกกุญแจสามชิ้นนะ อันนี้คือคือกุญแจสามดอกนะถึงจะปลดล็อกแหละปลดล็อกพวกอันเนี้ย มันสามารถ แลกได้ไงเห็นไหม เราสามารถแลกไอ้นี่หกดาวได้เลยนะตัว สติไวป่วงหกดาวนี่ นานนะกว่าจะหาได้เนี่ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้สามสามดอกหรือเปล่านะ เพื่อแลก น่าจะอย่างนั้นมั้ง
この世界の均衡を
แต่ผมไม่
崩すわけにはいきません。
คิดว่าคงไม่ได้ลูน็อกอะคงเก็บไว้แลกตัวอื่นดีกว่า เพราะลูน็อกนี่จะตันละ อาจจะปั้น โทคิเนาะกำลังปั้นอยู่ แล้วก็ปั้นยาวๆเลยแล้วก็เอาไปแลก พยายามทำแปดดาวไวๆจะได้อ่า ไอทำกงล้อการเวลาให้มันตันๆไป โอเคนี่อ่ะร้านค้าหมดไปเนาะแล้วก็มาดูกิจกรรมอันแรกกันเนาะอ่าโหวต เฟ้นหาดาวเด่น ก็คือไอ้ที่เราเคยเคยทำกันมาแหละ แล้วแต่ว่าจะโหวตตัวไหนแต่ตอนเนี้ย ผมว่าชายอย่างเงี้ยนำมาแล้วคะแนน เท่าไหร่อ่ะ สี่แสนสี่อ่ะเฮ้ยไม่สิเอ็งเจเหรอ โหแต่ผมอยากให้โหวตชามากกว่านะเอ็งเจ skin มันเยอะแล้วอะ
お会いできて光栄です、冒険者さん。
คนโหวตเอ็งเจเนาะ skin ไอ อ่า ดาวเด่น จะเป็นอย่างนี้นะ เผื่อใครมาเล่นไม่ทันนะ เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เอาแป๊บแป๊บ กดกดผิด <laughs> อ่ะลูน็อกแหมอันนี้คือ skin ดาวเด่นนะ
この世界の均衡を
คือใครที่ได้คะแนนโหวตเยอะสุดแล้วชนะ
崩すわけには。
เป็นได้มงอ่ะเรียกว่าได้มงแล้วกันนะอ่ะจะเป็นอันเนี้ย อารมณ์ประกวดนางงามเลยเนาะ ดูตรงนี้ครับ skin นี่คือรอบแรกนี่คือคนโหวตเยอะสุดแล้ว มันมันจะได้ skin epic เนี่ยเห็นไหม ที่ไม่อยากให้โหวต ตัว เผ่าธรรมดาพวกอ่าห้าธาตุเนี่ย เพราะว่า skin มันเกลื่อนและ ดูแองเจล่านะที่ผมไม่โหวตแองเจล่าเลยนะ เพราะมันมี skin แล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่มีสี่ skin แล้วอ่ะจะโหวตทำไมอีกไม่เข้าใจงง แต่คนส่วนใหญ่เขาก็โหวตกันนะก็ห้ามไม่ได้ความคิด ถ้าเกิด ผมอยากจะโหวตให้ชนะนะผมจะโหวตให้ชาเพราะชาผมไม่ได้ซื้อ skin ฮาโลวีนไงใช่ไหม ชามันจะมี skin ฮาโลวีนกับ skin legendary อ่ะเออทำไม่ผิดนะใช่ไหมวะ ขอส่องแป๊บ จะมี skin legendary ที่ต้องเปย์อ่ะเปย์เยอะมากเลยอ่ะเนี่ย skin ฮาโลวีนผมไม่ได้ซื้อไง แล้วก็ legendary ผมผมไม่ซื้ออยู่แล้วผมผมไม่เปย์หนักขนาดนี้อยู่แล้วเพราะงั้นผมเลยอยากได้ skin ชานะ อ่ะมาส่องกันเขาโหวตอะไรกันเนาะ ชึบ อ่ะ อันนี้คือคนที่เข้ารอบแปดรอบนะก็มีเนี่ยหนึ่งสอง มีรูบี้เนี่ยอ่ะ ก็ เอสเมอรันดา คือ พวกนี้จะคนจะโหวตน้อยกว่าหน่อยเนาะ มันธรรมดา ก็นาน่านาน่านี่ก็ skin เยอะแล้วนะ ตอนนี้ก็มี skin อีเวนต์อีกนะ แล้วก็โทคินิบาระนะโหคนโหวตโคตรน้อยเลย อ่ะกวินิเวียกับอ่ะ อากาชิก อากาชิกนี่ก็โหวตเยอะอยู่นะแสนสองนี่เท่าไหร่ แต่สู้สองคนนี้ไม่ได้เพราะ เพราะมันอยู่หน้าแรกเลยมั้ง คนก็เออไม่คิดอะไรก็โหวตโหวตไปแต่ผมไม่แนะนำให้โหวตเอ็งเจแล้วกันเออ ผมแนะนำให้ โหวตชา ชากับโทคินิบาระนะ พวกสันติไว้ป่วง ชาโทคินิบาระแล้วก็อ่าอาคาชิกอ่ะสามตัวเนี้ยที่อยากให้โหวต เพราะมันเพราะมันจะได้ skin ของพวกนี้ไง แล้วพวกนี้ skin มันน้อยแล้ว skin ถึงมีมันก็แพงเพราะเป็น skin อีเวนท์ที่ต้อง เปย์อะ หรือไม่ดวงเปิดดีจริงๆถึงได้ไง วิธีการรับก็มันจะมีให้กดแชร์ไหมใช่ไหมกดมิดอ่ะดูอย่างนี้รับเพิ่ม อ่ะคอมมูก็ไป โพสต์ใน Facebook เขาเขาจะมีให้กรอกอะไร ให้แชร์ความคิดเห็น ก็จะสุ่มจับผู้โชคดียี่สิบคนเนาะ อย่าอย่าไปหวังเลยคอมมูเนี่ย ผมยังไม่ค่อยได้เลย ก็จะแชร์ไปอ่ะแล้วก็แชร์แชร์ได้สิบ ไม่แน่ใจว่าได้ทุกวันด้วยนะถ้าเกิดทุกวันก็แชร์ทุกวันน่ะ ก็ซื้อแพ็ค โอ้แพงนะแพ็คอะเจ็ดร้อยหกร้อยเก้าเก้า โอเค อันนี้หมดไปนะ skin contest พรทองคำอ่ะ อันนี้จะมันจะเป็นให้เลือกตัวนะ เออ เอาเป็นว่ามันจะมี ตัวให้เลือกว่า ว่าจะเอาตัวไหนอ่ะ พวกวาเลีย เองเจล่า อ่า วันวาน อะไรเนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะ แต่เป็นตัวเผ่าธรรมดานะ ไม่ใช่สันติไว้ป่วง ให้แนะนำให้เลือกนะ ให้เลือกเองเจนะครับ เพราะเองเจมันได้ใช้ไง ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game อ่ะ ยังไงต้องใช้ ใช้หลายทีมด้วย แล้ว แล้วทีมด่านหลังๆอ่ะ มันใช้ทีมเยอะนะ อ่ะ ผมอยู่หกสิบเก้านะ ใช้ทั้งหมดเนี่ย ห้าทีม เดี๋ยวไปสักพักสักเจ็ดสิบด่านเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบห้าเนี่ย มันจะใช้หกทีมนะ ใช้เยอะกว่านี้อีกนะ เพราะงั้นเอ็งเจเนี่ย โอ้โห ต่อให้มีสาม สามตัวยังไม่พอเลยมั้ง มีสี่ตัวก็ ใช้หมดอะสี่ตัว ความเก่งมันต้อง อธิบายมาแล้วนะเอ็งเจ tier แบบ tier เก่งแทบจะสุดแล้วในของเผ่า ธรรมดาที่ไม่ใช่สันติไว้ป่วงนะ เพราะมันเป็น sup ที่ดีมากนะ ให้เลือกเอ็งเจอ่ะ แล้ว แล้วมันจะมีนี่ ทำ mission เนี่ยทำได้ให้พรเนี่ย เห็นไหม จะมี login รายวันนะ แข่ง arena idle อัญเชิญฮีโร่ หรือบางวันมันอาจจะให้อัพ อ่า item ประจำตัว อัพเลเวลตัวละครก็ได้นะ เป็น mission ก็ทำไป เนี่ย ยี่สิบแปดวัน ภายใน ยี่สิบแปด วันเนี่ยทำให้ครบ มัน มัน มันจะได้ไอเนี่ย ตัวมาฟรีๆเลย ได้ถาวรนะ เห็นไหม มันก็มีความสำเร็จ ส่วนอันล่างนี่คือ สำหรับคนที่เสียตังค์นะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท มันก็จะได้ของรางวัลเป็น tier ที่ต่างกัน เรียกว่า season pass แล้วกัน อ่ะ เข้าใจง่ายสุดละเกมออนไลน์เนาะ ก็อาจจะคุ้มอยู่มั้ง ผมไม่รู้นะ ขอคิดดูก่อนนะ ซื้อดีไหมนะ เนี่ยมีของรางวัลตั้งหลายวันเห็นไหม ได้ทุกวัน อาจจะคุ้มก็ได้ แล้วก็ซื้อ ถ้าเกิดซื้อปุ๊บก็จะได้เกล็ดหิมะห้าเกล็ด โอเค นี่พรทองคำเนาะ นะ มาดูสิอย่างกัน ปาฏิหาริย์แห่งคริสต์มาส อันนี้คือถุงเท้า ห้าถุงเท้าจะสามารถกดกระชานะ เราก็เลือก รอบแรกจะไม่สามารถเลือกตัวสันติไว้ป่วงได้นะ รอบสองแนะนำก็เลือกดูน็อก ไม่กระเทีย อ่า ถุงเท้าเอามาจากไหนใช่ไหมถุงเท้าต้องอธิบายถุงเท้าก่อน ถุงเท้านี่ต้อง อาจจะงงหน่อยนะสักครู่นะ นี่ <coughs> มันมาจากนี่ ถ้าเกิดเราทำไอเนี่ย ครบหมดแล้วนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย สะสมไอ้พวกเนี้ยสะสมพวงหรีดกระดิ่งหมวกเนี่ยคุกกี้เนี่ย ลูกอมเนี่ย ถ้าเกิดมีตามจำนวนที่มันบอกนะมันจะสามารถกดแลกเปลี่ยนเป็นรองเท้าได้ บางทีมันอาจจะไม่ครบนะมันเลยสามารถทำให้แลกเปลี่ยนเนี่ยกับเพื่อนใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม สมมติ เราขาดไอ้นี่ ขาดกระดิ่งเลยไม่มีสักอันเลย สมมุติมีพวงหรีดสี่อันใช่ไหมเกินมาหนึ่งอันแล้วก็ offer กับเพื่อนได้ว่าเนี่ยเราอยากได้กระดิ่งนะแล้วก็เอาแลกกับพวงหรีด ทำให้ดู แต่ผมไม่พอ เอาเป็นว่าเนี่ยอะอย่างที่บอกกันแหละ น่าจะเข้าใจอะไรเห็นไหม อย่างคนนี้เขาเขาอยากได้เนี่ย ขนมแลกกับ ไอ้หมวกซันต้าเนี่ยเขาอาจจะมีหมวกซันต้าเยอะแล้วไงแต่เขาขนมไม่พอเขาก็กดเขาส่งข้อเสนอแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนในกิลนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่มันจะมี item ช่วยอย่างหนึ่งคือเนี่ยลูกกลมๆเนี่ย ลูกบอลเรียกว่าลูกบอลแล้วกัน ลูกบอลเนี่ยมันรับมาจากนี่ทำ quest รายวัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกบอลขอโทษครับ คือไอ ไอพวกชิ้นส่วนห้าชิ้นเนี่ยมันจะมาจากอันนี้ทำ quest รายวัน ลงดัน ลงดันรับแล้วก็อ่าใส่ skin คริสต์มาสอะไรเงี้ยก็ซื้อแพ็ค มันก็จะสุ่มได้พวกนี้มา ดันใต้ดินก็คือนี่ไง แต่นี้ผมผ่านแล้วผมได้มาแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกพอครบได้ครบจำนวนปุ๊บกดแลกเปลี่ยนนะก็จะได้ถุงเท้าห้าถุง พอได้ถุงเท้าก็ไปกดอันนี้สุ่มกาชา อ่าโอเค ค่อยๆไปนะไม่ไม่ต้องงงแล้วก็มีอาณาจักรเหล่าตำนานอีเวนต์ใหม่ ผมทำคลิปให้ไว้ละ เนี่ยอ่ะ อาณาจักรเหล่าตำนานใหม่ มีอะไรอีกนะ มีเดี๋ยวก็หมดแล้ว เหมือนเยอะเลยแต่ อ่ะตัวนี้พรคริสต์มาสคืออะไรมันคือแต่ละวันเนี่ยพอกดปุ๊บมันจะให้เลือกซ้ายขวานะว่า จะรับของรางวัลฟรีหรือใช้ gem แล้วก็รับของรางวัล คือมันเหมือน pre-order อ่ะเออ เหมือน pre-order ของอ่ะ แนะนำว่าให้ใช้ gem นะ เพราะมันจะได้เกล็ดหิมะเพิ่มเนี่ย เห็นไหมอ่ะเห็นไหม ถ้าเกิดเราขอฟรีเนี่ยลูกแก้วขอพรเนี่ยเราเราจะได้แค่ gem ร้อยนะแต่ถ้าเกิดเรายอมจ่าย gem สองร้อย gem นะ เพื่อเอาเกล็ดหิมะอะไรแบบแบบแบบเนี้ย คุ้มกว่าอ่ะลองดูไปนะคันวันที่สามไหม จ่ายสี่ร้อย gem มันก็ได้เกล็ดเกล็ดหิมะคุ้มกว่าเพราะเราเกล็ดหิมะไปแลกของอยู่แล้วไง เพราะงั้นก็ ดอง gem ไว้บ้างนะ ใกล้หมดแล้วมั้ง อ่านะขอบคุณวันคริสต์มาสนี่คือ เห็นไหมมันจะมีสามอย่างใช่ไหมเรียกว่าโปสการ์ดแล้วกันโปสการ์ด แดงม่วงฟ้านะ มันจะรับได้มาจากไหนก็ดูดูตรงนี้นะ อ่ะฟ้าไหมก็ได้มาจากเติมตังค์นะ เติมตังค์เท่าไหร่ก็ได้ในร้านค้าแล้วมันจะได้ stack วี พี มา อี พี มาเห็นไหม พอเราสะสมได้เจ็ดร้อยปุ๊บเราก็จะได้นี่ ตามการ์ดไป แดงนี่แพงสุดเลยนะโอ้ใครเติมเจ็ดหมื่น วี ไอ พี เนี่ย หวาน อ่ะแล้วที่แนะนำนะยอมเปย์สักหน่อยมึงให้ให้ได้เหรียญ มันจะได้เหรียญนำโชคเนี่ย แต่ก็เยอะอยู่นะ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ พันเจ็ดร้อยห้าสิบนี่เท่าไหร่อ่ะ เติมแพ็คไหนได้ประมาณ ขอส่องแป๊บ พันอ่ะห้าห้าร้อยบาทได้พัน วี ไอ พี อ่ะอืมประมาณอ่า เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทประมาณละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถึงแปดร้อยบาทจะได้พันห้าอืม คือ ไอเหรียญเนี่ยมันมาแนวนี้อยู่แล้วเกมเนี่ยมันจะมันจะมีกิจกรรมหลังจากนี้อีกไม่กี่วันนะผม รวบกิจกรรมไว้เลยนะ คือมันมาแน่เลยเป็นกิจกรรม Lucky Dip ก็คือไอเอาเหรียญเนี่ยไปสุ่มกาชา skin เนี่ย ส่วนมากมันจะแจกแปดแปดเหรียญนะสายฟรี ถ้าเกิดอยากได้การันตี skin เลยว่าเปิดได้แน่ๆมันต้องใช้สิบเหรียญเนาะเราก็ขาดสองเหรียญก็อย่างที่บอกแหละไอ สองเหรียญหาจากไหนก็หาจากนี่นะ เติม วี ไอ พี หรือไม่มันอาจอาจจะมีขายนะ เพราะปกติมันมีขายแลกเหรียญเยอะ อาจจะขายเหรียญละเจ็ดเจ็ดสิบห้าบาทเลยมั้ย อืม มันจะเด้งมาร้านค้าตรงเนี้ย มันอารมณ์ประมาณนี้แหละ จะหมดแล้วมั้ง ดูกิจกรรมสิ อ่ะ เอ้ยผมยังอธิบายไม่หมดเลยขอพรเนี่ย สมมุติเราได้โปสการ์ดใช่ไหมแล้วเรากดรับปุ๊บ อันอันอันนี้ผม ยังไม่มียังไม่มีครบนะ แต่ผมส่งไปรอบแล้ว มันจะเนี่ยอยู่ในพรคริสต์มาสเนี่ย มันจะส่งไปในกิลด์เห็นไหม เนี่ย พอเรากดรับใช่ไหมมันจะส่งไปกิลด์คนในกิลด์ก็จะกดรับของอันนี้อ่ะอันนี้ตัวอย่างเลยเนี่ย มีคนที่ส่งของขึ้นมา ผมยังไม่กดรับนะ กดรับก็จะสุ่มของอย่างนี้ ปุ๊บได้ของมาเนี่ย เราก็กดส่ง เนี่ย อันนี้คือคนในกิลด์ส่งของมานะ มันจะหรือถ้าเกิดไม่ดูตรงนี้ ก็ดูในแชทกิลด์ อ่าเห็นไหมจะเด้งขึ้นมาเต็มเลย แต่ดูตรงนี้อาจจะงงนะ แนะนำให้ดูหน้ากิจกรรมดีกว่า เพราะมันจะได้รู้ไงว่าอันไหนเรากดรับหรือไม่กดรับ อ่าดูตรงนี้พรคิดมันอ่ะ ไอ้รับไม่ได้นี่คือเรากดรับไปแล้วนะ มันก็จะขึ้นรับไม่ได้เนาะ แล้วก็มีคนส่งมาเรื่อยๆเราก็กดไป อืม อันนี้ไม่ต้องซีเรียสหรอก ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะมันได้มาจาก ส่วนมากมันมันได้มาจากไอ้เติม วี ไอ พี เนี่ย อ่า ดูไงวะไปนะ ใช่ มันมันได้มาจากเติม วี ไอ พี ส่วนมาก หรือไม่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปกติมันมีบอกเลย มีคนส่งแล้วปุ๊บ ไหนวะ เอาเป็นว่านี่แหละ หลักๆมันได้มาจากนี้แหละ อ่ะ รางวัลไอเดลเออรางวัลไอเดลได้จากไอเดลด้วยอันนี้คือเกรดต่ำสุดนะได้จากไอเดล ถ้าเกิดเกรด เกรดเนี่ย ซอง ม่วงกับซองแดงเนี่ยมันต้อง เติม วี ไอ พี กับ ซื้อแพ็คเนาะ อ่ะอันนี้มันได้จากลงอีเวนต์ แล้วก็ไอเดลเนี่ยอืม หมดแล้วมั้งอ่ะแล้วสุดท้าย skin มีนาน่ากับ อ่าใครอะคางูระ ก็เป็นอีเวนต์เนี่ย จีบสาวธรรมดาแล้วก็ ไปร้านกาชาปองลุ้น skin ก็รอลดมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเคยอะ ตั้งแต่เล่นมาผมผมยังไม่เคยได้ skin ในอีเวนต์ดีเลย อย่างเก่งก็เคลียร์เคลียร์ได้รอบเดียวอะเคลียร์ได้รอบเดียวนี่คือเหมากระดานนะส่วนมากอะ อีเวนต์มันโคตรรันทดเลย ก็ประมาณนี้มั้งกิจกรรมรอบนี้ หมดยังวะเดี๋ยวขอขอส่องแป๊บเพื่อความชัวร์ นะปอนทองคำที่ว่าไปแล้วนี่อธิบายแล้ว contest หมดแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้จะมีกิจกรรมใหม่ก็ ตีบอสกิวแบบแบบใหม่มั้งใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็ ซี ดี คี ก็พูดไปแล้ว อ่ะมีบอสกิลใหม่มาวันที่ยี่สิบสามเนาะ แล้วก็ lucky dip นี่มามีวันไหนไม่แน่ใจนะ แต่ใกล้มาแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะคลิปนี้โอ้อธิบายแล้วยาวยี่สิบกว่านาที <laughs> โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม